สวัสดีครับ มาพบกับ Great Get There นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาล่องเรือคาตามารันนะครับ ไปที่เกาะเฮแล้วเกาะราชานะครับ เรือคาตามารันก็คือเรือที่เป็นที่มีเสากระโดงคล้ายๆเรือใบอ่ะแต่ว่าจะเป็นกึ่งเรือยอชต์แล้วก็เป็นเรือใบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออ่าวฉลองนะครับผมโปรแกรมวันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะออกเรือประมาณแปดโมงครึ่งนะเราจะไปเกาะ เกาะอะไรก่อนวะเกาะเฮก่อน <laughs> แล้วเราไปเกาะเฮก่อนนะแล้วก็จะไปอยู่ที่เกาะเฮสักครึ่งวัน มีดำน้ำมีอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็ค่อยจะกลับมาที่เกาะราชา แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนะครับ นี่คือโปรแกรมวันนี้ก็คิดว่า กันแดดเนี่ยกูพร้อมแน่นอนแต่เอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าชุดก็แบบไม่ได้ป้องกันเลยเลย <laughs> แต่ว่ากูอยากได้รูปไว้เดี๋ยวเราขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยไปคุยกันใหม่ แล้วเดี๋ยวเราแนะนำสมาชิกให้รู้จักด้วย
อยู่ไม่ได้แล้ว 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 เปียกไปหมดแล้ว
วันนี้ ฝนตกจริงๆ ตกแบบ ตกอ่ะ ตกหนักอ่ะแดดก็ไม่มี แผนที่คิดไว้ว่าจะออกเรือไปโดรนบินรอบๆเรือ <laughs> ผิดแผนทุกอย่างครับ นี่คือ ความของวันนี้
เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละ
นี่คือฝนตกหนักมาก คือบรรยากาศนะครับ คือฝนตกหนักมากแล้วก็ รู้สึกว่าภาพที่คิดว่าสวยๆก็คงคิดว่า ไม่น่าได้แล้วแหละ โอ้ยนี่คือมันหน้าเรือคือเจ๋งมาก หน้าเรือคือแบบบรรยากาศคือชิลมากครับ ทุกคนฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วครับ ตอนนี้คนออกมาแบบว่าถ่ายรูปกันเต็มเลย
แต่สภาพคือ
สภาพคือไปหมดแล้ว เมื่อกี้ที่บอกว่าจะแนะนำตัวนะ เดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวให้ทีละคนนะครับผมอ่ะ
Jackrizley จ้า
อ่า
ช่องเดียวกัน
ช่องเดียวกัน
อ่ะ
ชื่ออะไรครับ
พี่เอ็มครับ
เอ็มครับ ลุง แนะนำตัว
ว่าไง ฮะ
แนะนำตัวหน่อย
อ๋อชื่อป๊อกครับ
โอเคครับ นี่คือสมาชิกของเรานะครับ ทั้งสี่คนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เกาะกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไ
ใครวะ
เออ
ป
เราจะไปดำน้ำสกูบ้านะครับผม
สกูบ้าครับสิบเมตร
สิบเมตรเหรอ
ไม่เกินนี่
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินสิบเมตร
เราต้องนั่งจากอีกฝั่งหนึ่งที่เราลงเรือมาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาบอกฝั่งนี้
ปะการังสวย
อ่าปะการังสวย เฮ้ยแต่มันก็สวยจริงนะเว้ย
ก็ดีกว่าฟรีดอมบีชเมื่อวาน
โอเคครับแล้วเราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งของเกาะราชาใหญ่แล้วนะครับที่ที่เราจะมาดำน้ำสกูบ้าก็จริงๆวิวไม่ได้สวยกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งมันมีหาดทรายสวยงามแต่ฝั่งนี้ก็เขาเขาเรียกว่า เน้นมาดำน้ำอ่ะ
เขาบอกเออปะการังสวยเขาบอก
นะ ปะการังสวย เมื่อกี้คือนั่งรถมาคือแบบว่าท้องไส้พังหมดอ่ะคือมึงทางมึงวิบากมากจริงๆก็เข้าใจเขาว่าอาจจะแบบเผื่อรถ เอ ที วี อะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะครับ เราสกูบ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดำไปประมาณเกือบสี่สิบนาทีได้
ใช่มันดีมากเลย
โคตรเจ๋งอ่ะเพิ่งรู้ว่าการไปอยู่ใต้น้ำทำไมคนชอบกัน
เออ
เออคือลงไปคือดีมากแล้วแบบวิวข้างใต้สวย
คือปะการังก็คือปังแล้วแบบสัตว์ใต้ทะเลก็คือโอ้ยอยากเห็นอีกอยากเห็นที่อื่นของแบบที่อื่นอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
เออ นะ พันเจ็ดก็ถือว่าคุ้มอยู่นะรูปเพียบครั้งเดียวไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง
<laughs> ครั้งหน้าเนี่ยมาแน่
มันต้องมาอีก สอง
แล้วก็วันนี้ครับเรามาดำน้ำแบบว่าเป็น snorkeling นะ <laughs> ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่ว่า โชคดีที่ได้ ซองกันน้ำมาก็เลยได้ภาพจาก iPhone ด้วยนะครับ เยี่ยมมาก อันนี้เราเสร็จภารกิจจากเกาะราชาใหญ่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เกาะเฮกันต่อนะครับต้องบอกว่ากิจกรรมที่เกาะราชานะก็สนุกดีก็คือไปสกูบ้าไดวิ่งใครมาก็อย่าลืมไป diving นะประมาณพันพันเจ็ดได้ดำประมาณสี่สิบนาทีนะครับหรือว่าเปิดประสบการณ์แล้วกันสนุกดีนะครับได้แบบมีภาพใต้น้ำเก๋ๆไปอัพ ไปลงโซเชียลนะครับ จริงตอนนี้แดดเริ่มหายไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีฝนมาอีกรอบหรือเปล่าแต่ว่า บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังดีนะลมกำลังดีเลยแล้วก็เขากางเรือใบแล้วด้วย เราก็มาถึงที่เกาะเฮกันเรียบร้อยนะครับผมที่ไกด์เขาบอกเขาจะมี Banana Beach ตรงนี้เป็นเกาะ Coral Beach Club นะครับ ซึ่งแต่ละหาดก็เป็นที่ที่บริษัทเข้ามาซื้อสัมปทานกันนะครับเขาก็ตั้งชื่อเป็นชื่อหาดนั้นๆไปนะครับ กิจกรรมที่เกาะเฮแห่งนี้นะ จริงๆแล้วมันก็มีคล้ายๆกับที่เกาะราชาครับ ก็คือจะมีดำน้ำนะมีพายเรือคายักอ๋อนี่จะมีพายเรือคายักมีพาราเซลที่ที่ไม่เหมือนกับที่ที่เกาะราชานะครับ แล้วก็มียืม paddle board ด้วย แต่ว่าราคาก็แรงอยู่นะครับผมเนื่องจากมันเป็นเกาะเนาะแล้วก็ ไกด์เขาบอกว่าเกาะนี้เนี่ยหอยเม่นเยอะ ถ้าจะลงไปเล่นน้ำเนี่ยก็ต้องเดินระวังนะ ถ้าเหยียบเข้าไปทีก็คือซวยไปเจ็ดวันแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับวิวที่นี่นะค่อนข้างสวยทีเดียวนะเหมาะกับการถ่ายรูปแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่า น้ำไม่ค่อยใสแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ ที่ไปเกาะราชามาคือชอบเกาะราชามากกว่า แล้วก็ที่นี่คิดว่าคงไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับกับที่เกาะเฮแห่งนี้ก็เดี๋ยว อาจจะเก็บ footage นิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป เจอกันที่แหลมพรหมเทพเย็นนี้เลยดีกว่า
พาเด็กชาวอุยกูร์มา ตกปลาครับ น้องเขาใช้แรงงานมาหนักมากเดี๋ยววันนี้พามาทริปภูเก็ต ไอ้บอกได้แล้ว แต่ไม่รู้จริงป่ะนะ
นี่ไงถึงขนาดนี้พี่
มา มา เอา มา
สู้มันสู้มือ
ยังไงขาวๆวะ
ไม่ใช่ไม่ ไหนอะ
ไหนอะ
ไม่มี
โอ้โห
บอกสู้มือ เนี่ย
กระจอกครับผมแล้วเราก็กลับมาที่แหลมพรหมเทพนะครับ วันนี้มาดู พระอาทิตย์ ตกนะครับ ก่อนกลับนะครับไกด์เขาบอกว่าเดี๋ยวพอขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็พระอาทิตย์จะค่อยๆตกลงมานะ อาจจะได้เห็นวิวสวยๆนะเพราะเมื่อวานเนี้ยมันแบบว่าไม่เห็นนะฝนมันตกนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย วันนี้ก็ มีสิทธิ์ลุ้นที่จะพอเห็นอยู่นะครับ สำหรับนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผม เรายินดีรับฟังแล้วก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้ามี ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะลาไปพร้อมกับแสงพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่แหลมพรหมเทพตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ